สวัสดีครับพี่น้องครับนี่บ้านเขื่องคำนะครับตำบลเขื่องคำ เมืองยโสธรนะครับ วันนี้เมื่อบุญบั้งไฟนะครับ บุญบั้งไฟ แห่บั้งไฟทั้งหมดมีสองมือนะครับ ทั้งหมดมีสองมือ วันนี้มือแห่มือเซิงนะครับนางฟ้อนนางรำกับหลายหลายคณะนะครับพี่น้อง ของนะของเหย้ากับหลายคณะนะครับ แต่ละคณะนางฟ้อนนางรำกับมา รำถวายปู่ตาเจ้าก้อนนะครับ ตอนนี้นะครับ กองเหย้ากับหลายคณะนางฟ้อนกับหลายคณะ ก็จะมาจุดนี้จุดแรกนะครับพี่น้องจุดแรก ฟ้อนรำถวายปู่ตาเจ้าก้อนนะครับ พอถวายปู่ตาแล้วก็ไปจุดที่ สองในวัดนะครับจุดที่สามกับโรงเรียนเป็นจุดสุดท้ายนะครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศของงานนะครับ บรรยากาศของงาน คณะยังนี่นั่ง
ขวัญใจวัดใหม่จ้ะ
ขวัญใจวัดไม่บ่นี่ป้ายเอา ป้ายขวัญใจวัดไม่บ่ ผลไม่ใช่กันเจ้าก็ย่างมาในเมื่อไรถ่ายรูปก็ได้เจ้าก็ไปยืนแอบอยู่ ที่มาถ่ายเอานั่งงามไหมนะ ครับนี่ป้ายขวัญใจวัดไม่นะครับ ออกรายการด้วยนั่ง
ออกรายการ
ขวัญใจวัดไม่บ้านใดเออนั่ง บ้านใด พ่อบ้านนี่บ่ นี่ ครับ นี่ กานั่งฟ้อนกันได้เวลาแล้วนะครับ จะไปฟ้อนถวายปู่ตาเจ้าก่อนนะครับ มื่อนี้เป็นมือบุญมืองานของเฮานะครับ บุญประจำปี2566 67นะครับพี่น้องนี่ครับนั่งฟ้อนนั่งรำกันเริ่มสิฟ้อนถวายปู่ตาแล้วนะครับ จำได้ละ
อยู่ดีทอน ภาวรไหววานนกหา สื่อสั้นกายาโรคโลกาอย่าได้มาไกล ยิ่งสิ่งใส แนวใดสิ่งให้อย่ามากับกายที่ต้องตามสิ่งใด จะสมหวังเสด็จจังไม้เคียงวรกายพระไทยบัญโย ยิงจะสมหวังเสด็จจังไม้เคียงวรกายพระไทยบัญโย แนวแนวเป็ แล้วได้มารับรองตรงเต็มทุนแล้วได้มารับรองตรงแล้วบรรจงประพันธ์คำรอย่อยอสดุดีว่าระดีเถิงที่อันหมายประสงค์ใช้ทรงยศกาผมแก้วยาได้แต้วเป็นบาปกาบายาได้แต้วเป็นบาปกาบาย้อนพระจาในเอ่ยอ้างทางเจ้าอย่าถือบ่ได้คือเปิดเบิ่งหนังสือราชาศัพท์ของคือโปรดประทานอภัยด้วยเสียแต่มวยจบก่อนไว้ก่อนเสียแต่มวยจบก่อนไว้ก่อนขอวิงวอนพระพันษาเจ้าให้อยู่เก้าหมื่นปีอายุดีหมื่นพันภาษาเพียรมาบัดนี้มือไปได้เลย ให้ อยู่ดี เจริญเด้อเจริญเด้อ ลุลวง
จงมาโดนละลงลุลวง
โตสู่ห่วงห้องให้ไรนา
ต กสู่ห่วงห้องให้ไรนา
แม่ทาราเต็มฝ่ายแน่นอัง
แม่ทาราเต็มฝ่ายแห่งอัง
ล้นคำพังลังเลือนระดา
ล้นคับข้างลังเลือนระดา
ปรารถนาวาจาเอ่ยอา
ปรารถนาวาจาเอ่ยอ้าง
เฮ็ดตามอย่างเหตุประเพณ
เฮ็ดีตามอย่างฮีตประเพณี
แล้วจังมีขบวนแห่เสริม้
แล วจังมีขบวนแห่เสริ
เฮ็ดตามเฟิงของเก่าโบราณ
ง เฮ็ดตามเปิงของเก่าโบราณ
แสนประการแห่บังไฟโก
แส นตะการแห่บังไฟโก
โอ้ โห กับเติงใส่กลอน
โอ้ กับเสื่องใสก่อน
แอนอ่อนก่อนย้อนใส่ซ้ำ
แอนอ่อนก่อนย้อนใส่ซ้ำ
แนวระบำรำนาดโยย้อน
แนวระบำลำน้ำโยย้อน
ก่อนเจ้าก่อนก่อนใส่ดนตรี
ก่อนเจ้าก่อนก่อนใส่ดนตรี
มาโหรีใจเสียแซวตา
มาโหรี
ว่าลาแล้วเด้อลาแฟนผู้คอยห่วงใย ไปเท้าเอ็นไทย
เฮาเอ็นสวยน้อยตะเวนศิลา
หน่วยเต้า เวลา
ลำลวง สมหมู่คอยสิฟ้อนลวงห้องเสียบสวงผู้คนแห่
ผู้คอยสิฟ้อนลวง วง
ศิลาหมู่เจ้าให้ซุ่มหมู่เฮาคือกับสายแนน หักกันกลมเกลียวคือฝ่ายผูกแขนกบเกี่ยวเหนียวแกน คือกับสายแนน มันแก่นสองเฮา ยามมาแสงตะเวนคอยลงคอยคอยที่คอยหาบ่จืดจางในใจเฮา ใจเฮาบ้านแนมบ่ไหลลา แม่นไกล ไกลไกลแต่หอยหัว หัวใจอย่าได้ห่างโตเฮาไกลกะสร้างอย่าเพมาแทนสิลาย เจ้าอย่าลืมอย่าลืมได้บ่ เป็นคำบอกของเฮาได้สัญญาแม่นสิไก่ฟ้าฟ้า อย่าเจ้าอย่าสิลืม เด้อเจ้า
พี่น้องเอ๋ยบ่อยากไหลจากตาเวลาหักมาไหลบ่อยากไหลสายข้อพ่อเว้นหักมาเว้นมันหักจำเป็นแล้วเวลาหักมาไหลขอลาพวกพี่น้องลุงป้าผู้สุคนสำหรับมื้อนี้ลูกหลานขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be.